기도하겠습니다.
อธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ
하나님 아버지 감사합니다.
ขอบคุณพระบิดา
오늘도 주님의 말씀이 운동력 있고 살아계신 것을 믿습니다.
เราเชื่อมั่นใจว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นชีวิตและเป็นจริงในวันนี้
주님의 말씀이 선포될 때
เมื่อประกาศพระวจนะของพระเจ้า
뭐, 뭐 주님의 일을 행하실 것을 우리는 믿습니다.
เราเชื่อมั่นใจว่าพระเจ้าทำงานที่นี่
감사합니다.
ขอบคุณพระองค์
예수님의 이름으로 기도합니다.
อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
아멘.
อาเมน กิจการบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับ พระเจ้าตรัสว่าในวาระสุดท้ายเราจะเทพระวิญญาณของเราบนมนุษย์ทั้งหมดบุตราบุตรีของท่านทั้งหลาย จะเผยพระวจนะบรรดาคนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิตและบรรดาคนแก่ของท่านทั้งหลายจะฝันเห็น อาเมน แน่ที่เดียวเวลานั้นเราจะเทพระวิญญาณของเราบนทาสทาสีของเรา และเขาทั้งหลายจะเผยพระวจนะ อาเมน พระวจนะวันนี้นะครับให้เรารู้ว่าเมื่อพระวิญญาณ มาหาเรานั้นมีอะไรก่อขึ้นก็ที่นี่นะครับเขียนรายละเอียดมากวันนี้นะครับในนี้นะครับผมจะแนะนำเรื่องหนึ่งในที่นี่ที่นี่บอกว่าบรรดาคนแก่ของทั้งทั้งหลายจะฝันเห็นถ้าเราพิจารณาดูนะครับถ้าเราเป็นคนแก่แล้วนะครับส่วนใหญ่คนแก่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีฝันถ้าช่วงเราหนุ่มๆสาวๆนะครับเรามีความฝันแต่ยิ่งอายุมากขึ้นอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบยิ่งอายุมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าความฝันของเราเนี่ยเล็กน้อยลงเมื่อเราอายุมากที่สุดในชีวิต
습니다.
แม้ว่าเรามีความฝันก็ตามเรารู้สึกว่าเวลาไม่เพียงพอจึงบางคนก็ตอบกับคนอื่นว่าเราอายุมากแล้วเราจะทำอะไรได้เล่าเขาก็ตัดสินใจว่าเกษียณลงและพักผ่อนหรือบางคนก็บอกว่าเออเราก็คิดถึงแต่หลานๆของเราแต่ว่าช่วงที่เรายังเป็นเด็กเราก็คงได้ยินหลายครั้งว่าเราอยากเป็นแบบนี้อยากเป็นอันนั้นแล้วก็บางคนที่คิดแง่ลบได้ยินความฝันของเด็กแล้วบอกว่าเฮ้ยตอนที่เราเป็นเด็กเหมือนเขาเราก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันแต่เขาก็บอกต่อไปว่าถ้าคุณโตขึ้นแล้วเจอโลกจริงงั้นที่คุณฝันมาเนี่ยไม่มีอะไรเขาตั้งใจฆ่าความฝันของเด็กด้วยแต่ว่าเมื่อพระวิญญาณแถลงมาที่นี่บอกว่าบรรดาคนแก่ท่านทั้งหลายจะฝันเห็นแม้ว่าอายุเรามากเท่าไหร่ก็ตามคนแก่ทั้งหลายจะฝันเห็นแล้วก็ที่นี่นะครับมีเห็นนิมิตด้วยเมื่อเรามาหาพระเจ้าเมื่อเราได้เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ตามอย่างที่สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าทุกสิ่งนะครับกลายเป็นสิ่งใหม่เมื่อเรายังไม่รู้จักพระเจ้าวิญญาณของเราตายไปเมื่อนั้นนะครับเรามีแต่จิตใจและร่างกายเราก็ใช้ชีวิตตามเหมือนสัตว์ทั่วไปเพื่อ
희망 을 줍니다. 입니다. 고린도 후 모
เราพอใจกับจิตใจของเราร่างกายของเราพอใจอยู่นั้น
그 래서
เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังไม่รู้จักพระเจ้าฝันเรานั้นก็ฝันเพื่อตัวเองอ๋ออยากได้เงินเยอะๆอยากจะทำอย่างโน้นอยากจะทำอย่างนั้นอยากจะทำโน้นนี่นั่นแต่ว่าเมื่อพระวิญญาณแผ่ลงมาเรารู้ว่าพระเจ้าเรียกชีวิตของเราอะไรจนถึงเราสำเร็จสิ่งที่พระเจ้าฝากมานะครับเราควรจะฝันเห็นพระเจ้านะครับเรียกโมเสสช่วงอายุแปดสิบการทรงเรียกโมเสสนะครับก็คือนำชนชาติอิสราเอลให้มาถึงอาณาจักรของพระเจ้าแม้ว่าเขานำคนอิสราเอลมาถึงแผ่นดินพระสัญญานั้นใช้เวลานานสี่สิบปีแต่จนถึงโมเสสนำพวกเขามาถึงที่นี้นะครับโมเสสไม่ตายแต่หลายครั้งนะครับพี่น้องคริสเตียนคิดเหมือนมนุษย์ทั่วไปตอนนี้นะครับพระวิญญาณแผ่ลงมาเมื่อเราใช้ชีวิตตาม
이거 되고 싶 어. 주 그 그 거 주님의
พระทัยของพระเจ้าและเรารู้ว่าการทรงเรียกของพระเจ้าคืออะไรเรารู้ว่าเราควรจะทำยังไงดีแต่ว่าบางครั้งนะครับสถานการณ์นั้นนะครับยังไม่ตอบรับสิ่งที่เราได้ยินมาสถานการณ์นั้นนะครับอยากจะฆ่าความฝันที่อยู่ในเราเขาทำให้เราหมดหวังเราก็บางครั้งนะครับคิดตามสิ่งที่สถานการณ์บอกมาให้เราบอกว่าเออเราอยู่เฉยๆอย่างนี้แหละแค่เราแก้ปัญหาโน่นนี่นั่นก็เพียงพอ
주 무 상 니다.
เรานะครับไม่คิดที่จะคิดใหญ่ขึ้นกว่านี้บางครั้งนะครับเราก็แค่พูดถึงเรื่องอายุเราด้วยแต่ที่นี่บอกว่าบรรดาคนแก่นะครับจะฝันเห็นแต่รู้ไหมครับว่ายังหนุ่มๆสาวๆหลายคนนะครับใช้ชีวิตเหมือนคนแก่เขาแค่คิดว่าเออแค่แต่ละวันเนี่ยสนุกสนานก็เพียงพอเขาก็ไม่คิดที่จะความฝันของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเขาเขาไม่สงสัยว่าการทรงเรียกพระเจ้าคืออะไรแค่เขาพบกับสถานการณ์ที่อยู่ข้างหน้าเขาแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกเเมื่ออาจารย์สรรเสริญพาผมมาที่นี่ได้ยินคำพยานของพี่น้องที่อยู่ที่นี่แล้วก็ผมก็ได้ยินว่ามีพี่น้องคริสเตียนหลายคนที่อยู่ที่นี่หรือกลับไปประเทศไทยหลายคนก็โดนด่าหลายคนก็ถูกทำลายจากคนรอบข้างก็เลยผมก็บอกกับลูกศิษย์ของผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเราควรจะเรียนรู้จากพี่น้องที่อยู่ที่นี่เราควรจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้คนอื่นเห็นเพราะฉะนั้นเมื่อพระวิญญาณแผ่ลงมาไหนเราแม้ว่าสถานการณ์ของเราเป็นยังไงก็ตาม
주 내 상 황이 어 떻든
สิ่งแวดล้อมของเราเป็นยังไงก็ตามเรารู้สึกว่าเป็นยังไงก็ตามมันไม่สำคัญเลยแต่สำคัญว่าพระเจ้าเรียกเราเพื่ออะไรเมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาพระวิญญาณก็มาด้วยเช่นกันยอห์นบทที่หกนะครับข้อที่หกสิบสามนะครับพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกมาคือพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องวิญญาณหมายความว่าเราควรจะเชื่ออย่างนั้นเมื่อเราได้ยินพระวจนะของพระเจ้านะครับเราเชื่อมั่นใจว่าวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันเมื่อเราเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เราหลับไว้ที่นี่งั้นเราควรจะรู้เลยว่าเราก็มีฤทธานุภาพที่สำเร็จพระวจนะของพระเจ้าในเราด้วยเช่นแม้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงอายุเราเท่าไหร่ก็ตามหมายความว่าพระเจ้าให้เรามีความสามารถที่สำเร็จพระวจนะที่เราได้รับมาผมนะครับผู้รับใช้ที่รักษาโรคที่บราซิลหลายที่
어 다. 니다.
ผมเห็นหลายครั้งมากที่พระเจ้าทำงานเพราะผมก็รู้ว่าปีที่แล้วที่ผมมาเยี่ยมที่นี่การอัศจรรย์ของพระเจ้าก็ก่อขึ้นกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นให้เรารู้ว่ารอยเฆี่ยนของพระองค์ทำให้เราหายดี
다.
เมื่อพระวจนะของพระเจ้าประกาศออกมาที่นี่ คนที่ให้สำเร็จพระวจนะของพระเจ้านั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงวันนี้นะครับผมก็ประกาศพระวจนะของพระเจ้าให้พี่น้องฟังเมื่อเราทำแบบนี้เราก็เริ่มมีความหวัง
이렇
พระวจนะของพระเจ้านั้นพูดถึงเรื่องการรักษาโรคงั้นเราก็หวังว่าเออเราก็วันนี้ได้รับการรักษาโรคได้เออเราก็คิดว่าเออพระวจนะนั้นช่วยเปลี่ยนสถานการณ์เราได้ไหมงั้นเราก็เริ่มมีความหวังและมีกำลังที่เปลี่ยนสถานการณ์
게 그 러면 입니다.
การทรงเรียกของพระเจ้าคืออะไรครับ พระเจ้าเรียกแต่ละคน แต่ว่ามีการทรงเรียกที่พระองค์บอกกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่รู้จักการทรงเรียกของพระเจ้าสำหรับส่วนตัวนะครับงั้นคุณนะครับควรจะติดตามการทรงเรียกสำหรับพี่น้องคริสเตียนทุกคนงั้นคุณก็เริ่มมั่นใจกับตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติตามนั้น พระเจ้าก็ทำงานกับคุณ
니다.
และความฝันใหม่เราก็เห็นได้ เราก็เห็นเป้าหมายของพระเจ้าที่ให้พระเจ้าให้เราอยู่นี่สำหรับผู้เชื่อนะครับพระเจ้าบอกกับผู้เชื่อว่าเปลี่ยนโลกนี้
니다.
เมื่อก่อนนะครับอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ที่นี่ แต่ว่าเพราะความบาปนั้นนะครับเราก็ถูกขโมยสิทธิ์ของเรา แต่พระเยซูคริสต์นะครับแก้ไขปัญหาของความบาป ตอนนี้นะครับความบาปล้มเหลวที่นี่ จึงพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถจะเข้าสถิตในเราได้ พระวจนะที่บริสุทธิ์นะครับเข้ามาในร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นพระเยซูตรัสว่ามีผู้ใดที่เชื่อผมเขาก็ทำเหมือนผมได้และทำยิ่งกว่านั้นได้ด้วย พระเจ้าเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกและอาณาจักรของพระเจ้าก็เข้ามาในโลกนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่าผู้เชื่อไม่สำคัญเหล่านี้
그래 서 민
แล้วก็ข้อแรกก็คือเราไล่ผีตามในพระนามของของเรา
습니다.
แล้วก็พระเจ้าบอกต่อไปว่าถ้าเราไล่ผีตามที่อำนาจของพระวิญญาณนะครับงั้นอาณาจักรของพระเจ้าก็มาตั้งที่นี่
니다.
อาณาจักรของพระเจ้าที่บริสุทธิ์เมื่อประทับที่นี่ วิญญาณชั่วนะครับต้องหนีไปจากที่นี่ พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเข้ามาในเราได้ เพราะว่าพระเจ้าจ่ายราคาแห่งความบาปทั้งสิ้น เมื่อพระเยซูฟื้นจากความตายชัยชนะสิทธิอำนาจแห่งความมืด สิทธิอำนาจความมืดล่วงไปแล้ว จึงเราสามารถชัยชนะได้ทุกวันงั้นวันนี้นะครับเราอธิษฐานนะครับเพื่อให้เราใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้าที่ฝากไว้เรา ข้อแรกก็คือเราพูดตามพระเยซูตายเพื่อเราและฟื้นจากความตาย พระเยซูชัยชนะต่อความบาปและความตายเราเชื่อพระเยซูคริสต์นั้น
그 이기 신 예
จึงเราก็สามารถรับสิทธิ์ของพระนามของพระเยซูได้ เราก็ไล่สิ่งชั่วร้ายโดยในพระนามของพระเยซูคริสต์และเราก็ได้รับการรักษาโรคและอย่างที่พระเจ้าสัญญากับเราว่าเมื่อเราวางมือกับคนที่อยู่ข้างหน้าเขาจะหายโรคกัน
우리가 손
ทุกท่านที่อยู่ที่นี่เชื่อพระวจนะของพระเจ้าไหมครับ เมื่อพระวจนะเข้ามาในเราพระเยซูคริสต์เป็นรูปแบบชีวิตเรา จึงเราใช้ชีวิตแบบพระเยซูคริสต์ได้ เมื่อพระเยซูคริสต์มาที่นี่นะครับ พระองค์ให้เรารู้ว่าเราควรจะทำยังไง จึงเราไม่ใช่รับแต่ที่นี่ และเราควรจะสิ่งที่เราได้รับมาให้ที่อื่นด้วยงั้นเราก็เห็นได้ว่าสถานการณ์ที่เราเคยพบมาเปลี่ยนไปเรามีคำพยานหลายอย่างมากแต่ว่าวันนี้นะครับพูดแต่เรื่องเดียววันหนึ่งนะครับมีเพื่อนคนหนึ่งแต่เขากำลังจะแต่งงานจึงผมไปเยี่ยมเขาแต่ผมก็รู้ว่าญาติของเขาคนหนึ่งนะครับยังไม่เชื่อพระเยซูแล้วก็เขาก็ติดยาด้วยและเขาก็จะทำตัวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มาแต่ว่าแม่ของภรรยาคนนั้นเขาก็มีมะเร็งเต้านมนะครับแล้วก็เขาก็มาเสียหลายส่วนมากผมก็บอกกับเขาว่าลองจับดูที่คุณป่วยมาแล้วเขาบอกว่าจะนมเขาเนี่ยแข็งมากแล้วก็เจ็บด้วยก็เลยผมก็บอกว่างั้นเอามือของคุณมาจะวางที่คุณเจ็บอยู่แล้วก็ผมก็เชื่อพระวจนะของพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจและประกาศให้เขาแล้วก็ที่หน้าอกที่เขามีอยู่ที่มีก้อนแข็งๆนะครับทันทีทันใดนั้นนะครับก็นิ่มขึ้นนุ่มขึ้นและที่เจ็บมาหายไปเลยแล้วก็ผมก็อธิษฐานเผื่อเขาต่อว่าที่ที่เขารักษาสามมะเร็งนะครับที่
겠습니 다. 우리가 근데 점점 흐려 지는 거예요.
ดำๆนะครับค่อยๆขาวมากขึ้นไม่หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์
점
แต่ว่าค่อยๆสีดำๆนั้นออกเพราะฉะนั้นสามีที่ติดยาคนนั้นจะมาบอกเขาก็มาบอกกับผมว่างั้นช่วยให้ผมเลิกสูบบุหรี่ได้ไหมเขาขอฝากให้ผมอธิษฐานเผื่อเขาก็ตอนที่ผมอธิษฐานเผื่อเขานะครับเจ้าวิญญาณชั่วก็หนีไปหลังจากนั้นเขาก็ได้รับการรักษาโรคและเขาก็ถามกับผมว่าเออเรื่องแบบนี้เนี่ยก่อขึ้นได้ยังไงคุณนะครับผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนจะทำแบบนี้ได้ก็ผมก็วันนั้นนะครับบอกกับเขาอย่างที่วันนี้นะครับผมสอนให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่แม้ว่าที่คุณเคยทำบาปมาหลายอย่างเมื่อคุณเชื่อพระเยซูคริสต์เมื่อคุณต้อนรับพระเยซูคริสต์เมื่อคุณไถ่บาปทั้งสิ้นที่อยู่กับคุณเพื่อคุณได้รับการชีวิตใหม่คุณก็ควรจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์อ๋อถ้าผมจะสรุปย่อมานะครับหลังจากนั้นชีวิตเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปและเริ่มไปโบสถ์ด้วยกันเพื่อนบางคนนะครับรู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนเยอะมากแล้วก็ตอนนมัสการนะครับเมื่อผมวางมืออธิษฐานกับคนอื่นนะครับแล้วก็ผมก็ชวนเขาว่างั้นวางมืออธิษฐานด้วยกัน
예수 예수님 모 새 로운 겠습니다. 예 배 끝 왜냐 면
จากนั้นไปเขาการอัศจรรย์ของพระเจ้าก็ก่อขึ้นจากเขาด้วยเช่นกันเพราะว่าเขาเชื่อเขาเชื่ออะไรครับเขาเชื่อว่าเขาไถ่บาปแล้วเขาเชื่อว่าเขาเชื่อพระเยซูคริสต์ที่ให้เขามีความรอดเขาเชื่อว่าจึงพระเจ้าใช้เขาได้เขาเชื่ออย่างนี้ได้จึงเขาปฏิบัติตามงั้นตอนนี้นะครับผมก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่อยู่ที่นี่เอามือของตัวเองมาวางในหัวใจนะครับก็ผมกำลังจะนำอธิษฐานนะครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็อธิษฐานตามได้นะครับและคนที่เชื่อสิ่งที่ผมอธิษฐานไม่ได้ไม่ต้องตามก็ได้นะครับเพราะพระคัมภีร์เขียนว่าเมื่อเราเชื่อจึงพูดออกมาหมายความว่าต้องเชื่อในใจก่อนความเชื่อนั้นนะครับมาจากการได้ยินพระวจนะของพระเจ้าจึงตอนนี้ความเชื่อนั้นนะครับอยู่ข้างหน้าคุณเองเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าประกาศออกมาที่นี่ตอนนี้นะครับสิ่งที่เหลือก็คือพูดตามนั้นจากนั้นไปผมจะอธิษฐานเพื่อการรักษาโรคนะครับแต่คนที่อยากจะให้ผมอธิษฐานนะครับงั้นผมจะอธิษฐานเผื่อคุณด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจากผมอธิษฐานเสร็จแล้วคำพยานนั้นก็สำคัญเพราะแม้ว่าผมกลับบ้านก็ตามพี่น้องแต่ละคนที่ได้รับการรักษาโรคช่วยถ่ายวิดีโอหรือบันทึกไว้เพื่อรู้ว่าพระเจ้าทำงานยังไงกับพี่น้องเพื่อนญาติครอบครัวนะครับ
그러기 그 렇 이 믿 음 다. 제 가 여기
คุณก็สามารถเป็นพยานให้ได้งั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอบคุณพระบิดาพระองค์ไถ่เพื่อข้าพเจ้าและข้าพเจ้าได้รับการไถ่และพระเยซูชัยชนะความบาปและความตายพระเยซูผืนพระชนและขึ้นไปสวรรค์และเชื่อว่าพระเยซูกลับมาเร็วๆนี้ด้วยพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้ายินดีต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้อนรับพระวิญญาณด้วยในนามของพระเยซูรอยเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์เองทำให้เราหายดีเราจะอธิษฐานในพระวจนะนั้นโรคภัยไข้เจ็บออกจากที่นี่ในพระนามของพระเยซูออกจากที่นี่ไม่ต้องกลับมาอีกต่อไปขอบคุณพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยา
할렐루야.
ฮาเลลูยา